นี่นะครับ สวัสดีนะครับ พบกับช่อง Top Amulet Thailand อีกครั้งนะครับ วันนี้จะพาชมพระสมเด็จ สิบ องค์นี้เป็นองค์ที่สองแล้วนะครับ ที่จะพาชมองค์ที่สองนี้ก็เป็นองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาส่องเลยนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่ง ผมได้มาจาก ชาวบ้านนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง ราคาก็เป็นเปิดวัดใจนะครับ ใครสนใจก็ สามารถ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ เพราะว่าเป็นพระบ้านๆจริงๆนะครับ ผมดูพระไม่เป็น ก็มาช่วยกันส่องดูนะครับ ว่าเนื้อเป็นยังไง นี่นะครับ เดี๋ยวส่องส่องด้านข้างฮะ นี่ครับเป็นด้านข้าง โอ้ย ทำแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีมวลสารไหมครับ ต้องดู พิมพ์ ผมรู้แค่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนรายละเอียดของ ตำหนิต่างๆ จุดต่างๆ ผมไม่ทราบนะครับ ว่าต้องดูยังไงนะฮะ อ่า ดูดูดูอีกมุมนะฮะ เดี๋ยวนะโอ้ย นี่นะครับ เป็นองค์ที่สองนะครับ วันนี้พาชมองค์ที่สอง เดี๋ยวส่องดูอีกทีฮะ โฟกัสยากนิดนึงนะฮะ อ่า ชัดแล้ว นี่นะครับ อ่า ดูคร่าวๆเนาะองค์ที่สองนะครับสำหรับใครที่ สนใจจะเป็นเจ้าของก็ มีเพจนะครับเพจ Top Amulet Thailand ทาง Facebook นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ นี่ต่อไปจะเป็นองค์ที่สามนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับผม